ไหน พูดได้ไหม พี่โอรู้สึกว่าเวทนี้แรงดีขึ้นหรือยังไง
เวทนี้เหรอ
ใช่
ทุกอย่างดี perfect
perfect เลย
ความเร็ว ความคล่อง ตอนนี้เสริมความหนัก ตอนนี้ดีแล้วเยี่ยมแล้วครับ
รวมถึงเหล่าคู่ชกก็อยู่ในเวทที่เราแบบ
ใช่ครับสรีระมันเท่ากันไง แรงปะทะมันโอเค
ผู้จัดการครับ ฟอร์มเป็นไงบ้างครับนักชกคนนี้
คะ
ฟอร์มเป็นไงบ้างครับนักชกคนนี้
โอ้ยชอบมากความนี้ สด
<laughs> เน้นแถวตา1 2 3ไป นี่ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าปิดใน3 2 1โอ้โห
3 2โอเคสวยพี่ผมอยากให้กระโดดเข่า
เข่าลอย
เป็นโอเคได้ครับ โอเคพร้อมครับ3 2ไป
สวย
สวยสวยครับได้
พี่บอลยืนตรงกลางเลยพี่โอเค
เอาสองก้าวนะครับ
สุดท้าย นะครับ บุกก่อน
ตั้งเหรอ พี่บอลเดินหน้ามา2 ก้าวครับ ขยับทางนี้นิดเดียว1 2 3โอเคเอาท่าไหนอยู่พี่ อันนี้ครึ่งตัวนะ1 2 3แป๊บนึงครับค้างไว้1 2 3โอเค